สวัสดีครับมาพบกับผมบ่าวยุทธบ้านบ้านครับ วันนี้ผมจะพาไปดูพญาจงอางในสวนยางนะครับ อยู่ใกล้บ้านผมเองนะครับ นี่ก็ได้ขี่รถไปนะครับ เราจะถึงได้นะครับเนี่ยครับ วันก่อนผมตัดหญ้าไปนะครับ เอ็นพญาจงอาง มีก็เลยเว้นไป ดูนะครับ ไม่แน่ใจว่า เป็นต้นปูต้นเมียนะครับผมก็ดี เนี่ยครับใบสวยเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นการเคี้ยวนะครับไม่มีลายนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นปูต้นเมียนะครับ มีดอกด้วยนะครับ แต่บ้านผมก็ บาง มีอีกชื่อนะครับเขาเรียกว่าอ้อนอกนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับใบสวยอยู่นะครับนี่ครับ นี่ครับสวยมากเลยนะครับ มีดอกด้วยนะครับ ดอกมัน ตอนบานนะครับจะเป็นสีแดงนะครับ เนี่ยครับสวยมากเลยใบสวย ผมไม่แน่ใจว่าแบบนี้เป็น ด่างหรือว่าไม่ด่างนะครับผมก็ ไม่ค่อยแน่ใจนะครับ เอาละครับเดี๋ยวไปเล่ อีกทีนะครับ อยู่ในสวนยางเดียวกันนะครับเนี่ยครับ นี่ก็ไม่แน่ใจว่าด่างไม่ด่างครับผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับ แต่ว่าใบสวยมากเลย ผมได้เว้นไว้นะครับวันก่อนได้ตัดหญ้าแล้วก็ได้เว้นไว้ครับ นี่ครับ มีหลายต้นนะครับ ไปดูอีกนะครับ เดินไปดูเรื่อยๆเลยนะครับนี่ครับ อยู่ในสวนยางเองนะครับ อันนี้ครับ ใบนี้ก็สวยครับผมก็ไม่แน่ใจว่า ใบด่างไหมนะครับผมก็ที่ ผมไม่ค่อยแน่ใจกันครับแบบนี้ แต่ใบสวยมากเลยครับ เดินไปดูอีกทีนะครับอยู่ในสวนยางเนี่ยครับมันอยู่ เยอะนะครับ นี่ครับ ใบนี้สวยมากเลย ครับ นี่ครับ สวยมากกับตรงนี้สวยมากเลยครับ ไปดูอีกทีนะครับ อยู่ในสวนยางครับนี่ครับ แบบนี้ก็ไม่แน่ใจว่าด่างไม่ด่างนะครับ ไปอีกทีนึงนะครับนี่ก็ เดินไปดูเรื่อยๆนะครับในสวนยางเองนะครับ ไอ้นี่ก็ เยอะอยู่นะครับนี่ครับดูกันเองนะครับ ไม่รู้ว่าดังไม่ดังนะครับผมก็ดิ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าการจะไล่นะครับ เหมือนหูเลยนะครับ วันก่อนที่ผมตัดไปยันไล่ว่า ดีแล้วนะครับ ตอนใหญ่นะครับเนี่ยครับเนี่ยไล่ไล่พอนี้เลยครับ วันก่อนอยู่ในป่ายางนะครับผมก็ได้ตัดไป ไล่ต้นเลยกันนะครับ นี่ครับมีไล่ครับ ไปดูกันอีกนะครับ เพราะมันมีเยอะในสวนยางเนี่ยครับ อันนี้ก็ไล่นะครับ ใบสวยมากเลยครับ เนี่ยครับลำต้นมากับไล่ ไล่เหมือนหูเลยนะครับ คนสมัยก่อนเขาบอกว่าปลูกต้นพญาจงอางนี้ จะเลย สัตว์มีพิษนะครับเป็นหูนะครับ คนสมัยก่อนนะครับ นี่ครับเป็นไล่เหมือนหูเลยครับ เนี่ยครับวันก่อนผมได้ตัด นี่ได้แตกแตกไม้เลยนะครับ เนี่ยครับได้แตกก่อไม้เลยนะครับ เอาครับนี่ก็ได้ดูเป็นทีเรียบร้อยเลย ไปนะครับ ขี่รถกลับบ้านลาวนะครับ นี่ครับในสวนยางนี่ครับอยู่ ไกลถนนใหญ่นะครับ เออครับนี่ครับ อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ จากถนนใหญ่นะครับ นี่ครับ บ้านกับ เยอะนะครับ ซอยเล็กๆ เอาละครับนี่ก็ ผมได้ขี่กลับเลยกันนี่ สัน สันนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ไม้กันสันนะครับ ผมถือโดยมือเองนะครับนี่ครับใครจะทุ่ง ถนนใหญ่เลยนะครับ หากใครชอบคลิปนี้ ช่วยกดไลค์กด แชร์ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับผมบ่าวยุทธเด็กบ้านบ้านครับครับ สวัสดีครับ